อนุโมทนาบุญจอย รินลณี ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นุ่งขาวห่มขาว 7 วัน สำหรับนักแสดงสาวมากฝีมือ จอย รินลณี ที่หันหน้าเข้าสู่ทางธรรม เช่นเดียวกับนักแสดงสาวกิ๊กมยุรินทร์ ทั้งเดินสายทำบุญ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ และล่าสุดสาวจอยได้ละทางโลก ด้วยการนุ่งขาวห่มขาว เข้าปฏิบัติธรรมเป็นเวลา1 สัปดาห์อย่างเงียบๆ นักแสดงสาวจอย รินลณีได้กล่าวว่า เป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ก็คือการได้เรียนรู้เฝ้าดูกายและใจของตัวเอง เพื่อให้รู้เท่าทันกิเลสตัณหา และอุปทานของตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อพัฒนาจิตใจของเรา หัวใจของพระพุทธศาสนาคือ การปฏิบัติบูชาไม่ใช้พิธีกรรม และเป็นเรื่องสากลที่คนปฏิบัติจะพึงเห็นได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณพี่กิ๊กนะคะที่ชวนมา ที่สอนเน้นการปฏิบัติด้วยตัวเอง โดยให้นั่งสมาธิและเดินจงกรมสลับกัน อย่างละ1 ชั่วโมงติดต่อกัน และฟังธรรมวันละ1 ชั่วโมง ส่วนใครที่สนใจติดตามดูรายละเอียดที่ Facebook สอนทวีค่ะ โดยการละทางโลกเข้าหาทางธรรมในครั้งนี้ ก็มีเพื่อนพี่น้องนักแสดงในวงการบันเทิง ร่วมอนุโมทนาบุญ ถึงแม้ว่าในจอเราจะเห็นสาวจอย สวมบทร้ายจนคนดูอินจัด เกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ชีวิตนอกจอ สาวจอยกลับร่มเย็นเป็นสุข ด้วยการหันหน้าเข้าสู่โลกธรรม เข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่เป็นระยะระยะ รวมถึงออกเดินสายทำบุญ บำรุงพระพุทธศาสนา และทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วย สาวจอยโต้ข่าวปลงชีวิตรักเพื่อไปบวช โดยสาวจอยกล่าวว่า ไม่ได้ซีเรียสกับข่าวเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหนมาไหนกับผู้ชายเลยด้วย ถ้ามีก็จะเป็นอาหรือไม่ก็พ่อ มีอยู่แค่นี้ละค่ะ นักข่าวถามว่า นานหรือยังที่ไม่ไปไหนกับผู้ชาย สาวจอยกล่าวว่า หนูตอบไม่ได้จริงๆค่ะ ไม่เคยนั่งนับ จำไม่ได้จริงๆ ไม่เคยได้รู้สึกอะไรนะ แต่จอยไม่ได้เป็นคนขี้เหงา ไปไหนมาไหนก็ไปกับแม่ตลอด เสร็จงานก็ไปดูหนังกับแม่ ไม่เห็นเหงาอะไรเลยค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะมีด้วย เพราะว่าไปทำงานทุกวันเลย ขี้เกียจคุยโทรศัพท์ ขี้เกียจไปไหนด้วย นักข่าวถามว่า มีหนุ่มๆเข้ามาบ้างไหม สาวจอยตอบว่า แรกๆก็มีเข้ามาบ้างค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว ถ้ารู้ว่าเขาโทรมาจีบก็จะไม่คุย ขี้เกียจคุย ไว้อยากมีแฟนเมื่อไหร่แล้วค่อยอยากคุยค่ะ นักข่าวถามว่า จุดที่ทำให้ไม่อยากมีแฟนคืออะไร สาวจอยตอบว่า ไม่รู้เหมือนกันค่ะ จอยไม่อยากมี ชอบอยู่เฉยๆ เราทำงานทุกวัน กลับบ้าน ก็อยากที่จะนอนดูทีวีเฉยๆ ไม่อยากที่จะต้องออกไปไหน เพราะว่ามันเหนื่อย แล้วก็ไม่อยากมีจริงๆค่ะ ไม่ได้เริ่มคุยกับใคร แล้วก็ไม่เจอคนที่ใช่ด้วยค่ะ ถ้าจอยรู้สึกว่าคนนี้เข้ามาจีบ ก็จะเมมชื่อไว้ว่าโน ไว้โทรครั้งต่อไปจะได้ไม่รับสาย นักข่าวถามอีกว่าทำไมปฏิเสธสัมพันธ์หนุ่มง่ายดาย สาวจอยตอบว่า คือสงสารเขาค่ะ ต้องมานั่งเสียเวลา สู้ให้เขาไปจีบคนอื่นดีกว่า จอยไม่อยากมานั่งให้ความหวังใคร ตอนแรกที่คุย จอยก็พูดตรงๆไปเลยว่าไม่อยากมีแฟน ขี้เกียจคุยค่ะ นักข่าวถามว่าเกาะคานทองหรือเปล่า สาวจอยตอบว่า ดีใจนะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว ทำอะไรได้เยอะดีไง สมมุติว่าถ้าไม่มีครอบครัวแล้ว จอยจะได้เข้าวัดไง จะได้ไม่มีบ่วง ไม่มีอะไร คือจอยไม่อยากมีลูกด้วยค่ะ ไม่อยากมีครอบครัวอยู่แล้ว นักข่าวถามว่า พูดเหมือนปลงชีวิตหรือเปล่า สาวจอยตอบว่า ไม่ได้ปลงนะคะ ยังแฮปปี้อยู่ค่ะ แม่ก็ดีใจที่จอยไม่มีแฟน จะได้อยู่กับเขาได้ตลอด นักข่าวถามว่าเข้าวัดมากขึ้นไหม สาวจอยตอบว่า ช่วงที่มีเวลาค่ะ ส่วนใหญ่ไปคนเดียวหรือไม่ก็ไปกับอาตุ๊กดวงตา จอยเป็นคนสนใจชอบอ่านเรื่องปรัชญาชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ ทำให้เรามีความสุขได้ง่ายขึ้น